สวัสดีครับ เบิร์ดเสกเกษตรหลังบ้านวันนี้ พาท่านผู้ติดตาม มาชม ลูกไก่ ที่เราเพาะขึ้นเองนะครับ ส่วนใหญ่จะขังกรงแล้วก็ขังสุ่ม อนุบาลไว้นะครับ เคยแยกลูก ตั้งแต่ตัวน้อยๆ สรุปว่าตายหมดครับก็เลย ขังไว้กับแม่ รอจนขนเต็มครับค่อยแยกแม่ออกนะครับ ตอนนี้ก็อายุเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ ก็มาชมกันเลยครับ เนี่ย สุ่มแรกครับก็เป็น ลูกไก่ไข่นะครับ โรดไอแลนด์เรด นะครับผสมกับแม่ไฮบริดนะครับ ไซส์นี้น่าจะประมาณ น่าจะ3 เดือนแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะได้ลูกตัวผู้นะครับ ก็มาดูสุ่มต่อไป ตัวนี้ ก็จะเป็น มีทั้งไก่บ้านสายเลือดไก่ชนนะครับเพราะว่าพ่อพันธุ์เป็นไก่ชนนะครับ แล้วก็ บางตัวก็แม่พันธุ์ก็เป็นไก่ชนนะครับแล้วก็มีบางตัวเป็นแม่พันธุ์เป็นไก่บ้านนะครับ ก็ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนบ้างเพราะตอน โตได้หน่อย มันตีกันนะครับเลยจับแยก ไม่รู้มันไปอยู่สุ่มไหนบ้างนะครับ แล้วก็ไก่แจ้เรานะครับ สุ่มนี้เป็นพ่อพันธุ์ นะ ไก่ป่าหัวขาวครับ เป็นพ่อพันธุ์ของเรานะครับ ก็ เดือยยาวมากครับเดี๋ยวให้ดูเดือยครับนะครับ เดือยแหลมเปียบ ตรงหงอนจะมีแผลนิดนึงนะครับเพราะว่า ไก่ชนมันชอบมา จิกครับ ส่วนข้อนี้เป็น แม่ไก่ป่านะครับแม่ไก่ป่าแต่ว่าให้ มาเลี้ยง ลูกไก่ชนนะครับ ลูกไก่ชนนี้จะเป็น ตัวสีดำกับสีน้ำตาลนะครับ ส่วนพวกที่เป็นสีขาวจะเป็น ลูกไก่ดำมองโกเลียครับ สุ่มต่อไปนะครับ ก็เหมือนกับสุ่มที่สองนะครับก็จะเป็น ออกแนวไก่ชนซะส่วนใหญ่นะครับ ไก่ชุดนี้จะอยู่ในสุ่ม ตลอดนะครับตั้งแต่ฟักนะครับอยู่กับแม่ พอขนเริ่มเต็มก็ ประมาณ2 เดือนนี้ก็จะจับแม่ออกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชื้อไก่ชนนะครับผม เพราะว่า ตอนนี้แม่พันธุ์ ที่บ้านเราตอนนี้ก็ เหลือแม่พันธุ์ไก่บ้านแค่ตัวเดียวนะครับนอกนั้นเป็นแม่พันธุ์ไก่ชนหมดเลยนะครับ พ่อพันธุ์ก็เป็นไก่ชนนะครับ ส่วนตัวนี้เหลือลูก ที่อยู่กับแม่เอาไว้ตัวเดียวนะครับเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะเป็นโรคนะครับตัวนี้เลยจับแยกออกเมื่อเช้าก็ตายไป2 ตัว นะครับจับแยกต่างหากไปนะครับ ส่วนตัวนี้จับคู่เข้าผสมนะครับ ไก่ป่านะครับ ไก่ป่าหัวขาวไปพัน สีไก่ป่านะครับ ผสมกับพ่อพันธุ์นะครับสีชีครับ ไก่ป่าหัวขาวสีชีนะครับ ตอนนี้ได้ไข่4 ใบแล้วครับ โอเคเดี๋ยวไปดูสุ่มต่อไปนะครับ ไก่ที่อยู่ในสุ่มทั้งหมด รุ่นที่ โตแล้วนะครับแล้วก็จะพรุ่งนี้จะจับลงดินนะครับ ไอ้ตัวนี้อยู่กับเป็ดน้อยนะครับพอดีมัน ตอนแม่เป็ดไข่มาแล้วโดนอีกาขโมยไข่ครับได้เหลือไข่อยู่ใบเดียวเอามาให้ไก่ฟักนะครับก็ได้มาตัวเดียวนะครับ ส่วนชุดนี้เป็นชุดที่แยกมาจาก ไอ้แม่ไก่ที่มีลูกตัวเดียวตะกี้นะครับ เพราะว่ารุ่นน้องมัน ป่วยครับป่วย2 ตัวแล้วก็ตายไปแล้วครับ ก็เลยจับแยกออกมานะครับ พวกนี้ยังสดชื่นอยู่นะครับ โอเคมาดูกรงต่อไปกรงนี้จะวุ่นหน่อยครับเพราะว่า หลายตัวครับ ตัวแม่เป็น ไก่ชนนะครับก็ผสมกับพ่อไก่ชนก็ชุดนี้จะเป็นไก่ชนทั้งหมดเลยครับ ไม่มีไก่บ้านปนนะครับ ตอนให้อาหารก็จะวุ่นมากครับตอนนี้ ชุดนี้เป็นแม่ไก่ชนนะครับแม่ไก่ชนแต่ว่าเขาพิการครับตาบอดแล้วก็ ขาเขา บิดงอนะครับ แต่ลูกที่เขาเลี้ยงอยู่มันเป็นลูกไก่ป่านะครับผมเอามาให้เขาเลี้ยงนะครับ ก็ได้ลูกมาชุดนี้5ตัวนะครับลูกไก่ป่าทั้งหมดเลยนะครับ ส่วน2ตัวนี้ก็ น่าจะมีไก่บ้านด้วยนะครับแล้วก็ไก่ชนนะครับ ไม่รู้ว่าไหนเป็นอันไหนครับตอนนี้ ชุดนี้เป็นไก่ชนทั้งหมดครับแม่ไก่ชนพ่อไก่ชนนะครับ เดี๋ยวมาดู ข้อต่อไป ชุดนี้เป็นแม่ไก่บ้านนะครับนะฮะแม่ไก่บ้านที่เราเหลืออยู่ตัวเดียวตอนนี้นะครับ นะแล้วก็ ส่วนลูกนะครับเป็นลูกไก่ดำมองโกเลียนะครับ เอามาให้ไก่บ้านเลี้ยงนะครับ กรงต่อไปนะครับ ตัวนี้ขังเดี่ยวนะครับเพราะว่ามันตีกันนะครับผม ตัวนี้ทรงไก่ชนนะครับ พ่อไก่ชนแม่ไก่ชนนะครับ นี่ครับมันจะตีกับไอ้ตัวนี้ครับ ก็เลยแยกออก ต้องจับแยกนะครับ เป็นพี่น้องกันกับกลุ่มนี้ครับ เป็นพี่น้องกันนะครับแต่จับใส่ด้วยกันมันตีกันเลยต้องจับแยกนะครับ ตัวนู้นตัวนี้นะครับแล้วก็กลุ่มนี้นะครับพี่น้องกัน5ตัวนะครับ จับใส่ปุ๊บตีกันปั๊บต้องแยกครับ เพราะว่า เป็นไก่ชนนะครับพ่อไก่ชนแม่ไก่ชน นะครับต่อมาก็ ชุดนี้เป็นไก่ป่านะครับ ไก่ป่าหัวขาวนะครับ ก็จะมีทั้งหมด6ตัวนะอยู่ในกรงนี้4ตัวแล้วก็อยู่ คอกนี้2ตัวนะครับ ที่จับแยกเพราะว่ามันกินขนกันครับมันชอบจิกกินขนกันเลยต้องแยกนะครับ โอเคครับ ก็มีเท่านี้นะครับตอนนี้ที่เราอนุบาลไว้นะครับแล้วก็ พรุ่งนี้ครับเราจะทำการฉีด วัคซีน การอหิวานะครับ แต่ไก่ทั้งชุดทั้งหมดนี้นะครับที่รีวิวมาตะกี้ก็ ผมยังไม่ได้ทำวัคซีนเลยนะครับตั้งแต่เด็กนะครับ วัคซีน นิวคาสเซิลหลอดลมครับไม่ได้ทำนะครับ นะฮะ กะว่า จะทำ อหิวาตัวเดียวแล้วก็เอาไปปล่อยนะครับ เพราะว่ามันเลยอายุแล้วนะครับ เลยอายุที่จะทำ นิวคาสเซิลหลอดลมแล้วนะครับ ปกติไม่เคย อนุบาลไว้นานขนาดนี้นะครับ ปกติอนุบาลไว้แค่ อายุประมาณ ไม่เกิน2 เดือนครับเดือนกว่าก็ปล่อยแล้วทีนี้มันตาย นะครับ รอบนี้เลยอนุบาลไว้ น่าจะเลย2 เดือนนะครับน่าจะเข้า3 เดือนแล้วมั้งไก่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำยาแล้วก็ไปปล่อยนะครับเดี๋ยวมา ดูพรุ่งนี้ต่อนะครับผม